สวัสดีค่ะ น้ำมีดหมอนะคะ ตะขอมีดตะขอช้างค่ะ ตะขอคล้องช้าง ความยาว 24 นิ้วด้ามรวมฝักค่ะ ใบ 8 นิ้ว ข้างๆนี้ 4 นิ้วนะคะ กันเหล็กดำค่ะ 12 นักษัตริย์ค่ะ ด้าม 12 นักษัตริย์นะคะ ท่านผู้ชม ทำมาจากกระดูก ทำมาจากกระดูกช้างนะคะ เก่าแก่สวยงามมากนะคะ อายุ 90 ปีขึ้นไป รัดด้วย ทองฝาบาทค่ะ มีดศิลปะยุคต้นๆนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะสวยงามมากยาวอาจจะดูไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ หาดูยากนะคะ ท่านใดสนใจ จะบูชาเอาไว้ติดบ้านติดตัวเพื่อเป็นมงคลสิริมงคลสำหรับ ตัวท่านนะคะ สวยงามมาก
ดูชัดๆค่อยๆซูม
สวยงามมากนะคะ แข็งแรงค่ะแข็งจัง หายากมากนะคะ รุ่นนี้ หายากกว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมของหลวงพ่อลุงมากนะคะ นานๆจะได้มาสักทีหนึ่ง จะได้มาให้ ทุกท่านได้ชม สวยงามนะคะ กันด้วยสามฝาบาท ค่ะสวยงามค่ะ ลายสวย มีจุดต้นๆประมาณ100 กว่าปีขึ้นไปนะคะ สุดท้ายนี้ ขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ค่ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ